สวัสดีค่ะ ทักทายกันค่ะจากประเทศออสเตรีย วันนี้ก็มาที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะมารับยา โรงพยาบาลนี้ก็ชื่อโรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮาอยู่ในวีน สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งโดยเฉพาะ บีก็รักษาตัวที่นี่มาประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ให้คีโม จนทุกวันนี้นะคะ บีก็ทุกสามอาทิตย์จะต้องมาที่นี่นะคะ มารับยา เป็นการรับยาที่ฉีดเข้าที่ต้นขานะคะ ส่วนห้องที่บีมาก็จะเป็นห้องที่เขาเรียกว่า Target Clinic นะคะ เขาก็จะแบ่งโซนไว้สำหรับคนป่วยที่ต้องมานอนที่โรงพยาบาล แล้วก็จะมีคนที่มารับยาคือมาตอนเช้า แล้วก็จะกลับตอนที่รับยาเสร็จแล้วนะคะ มันก็แล้วแต่เคสบางคนเขาก็จะกลับเร็ว อย่างบีอะค่ะ บีก็จะกลับเร็ว เพราะว่าบีอะให้ยาไม่เยอะนะคะ ส่วนบางคนที่เขาให้ยาเยอะๆที่แบบมีสายระยงระยาง ต้องใช้เวลาการให้ยานาน เขาก็จะกลับตอนเย็นค่ะ ขั้นตอนการรับยานะคะ ก็คือคลินิกเขาจะเปิดตอน แปดโมงค่ะ ส่วนในคลินิกนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้เอาไว้ให้สำหรับคนไข้นั่งประมาณ สิบ กว่าตัวนะคะ แล้วก็พอคนไข้มาถึงเขาก็จะมานั่งตามเก้าอี้นะคะ ส่วนเก้าอี้น่ะนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ เลือกเอาที่อยากนั่งนะคะ หลังจากที่เรามานั่งที่เก้าอี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ คุณหมอเขาก็จะมีใบนะคะ มาให้เราเซ็นชื่อ แล้วก็จะมีสายคาดแขนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการให้เราไปชั่งน้ำหนักซักประวัติค่ะ พอเราซักประวัติอะไรเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะมาเจาะเลือดเรานะคะ เพื่อที่จะเอาเลือดเรานะคะ ไปเข้าห้องแลบแล้วก็เอาไปตรวจค่ะ ในระหว่างที่เรารอผลเลือดเรานะคะ เขาก็จะมีอาหารเช้าให้ ก็จะมีขนมปัง มีเนย มีแยม แล้วก็มีกาแฟ ขั้นตอนนะคะในการที่เขาเจาะเลือดเราไปนี่นะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ คือมันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นคนไข้เยอะหรือเปล่า อย่างวันที่บีไปคนไข้น้อยนะคะ เขาก็ใช้เวลาไม่นาน คือเขาจะเจาะเลือดของทุกคนเลย แล้วก็ส่งห้องแลบทีเดียวนะคะ พอผลเลือดของทุกคนผ่าน เขาก็จะเตรียมยาไว้สำหรับแต่ละคนที่จะต้องให้ค่ะ ของบีเนี่ยจะให้ยาเป็นหลอดนะคะ ฉีดเข้าที่ต้นขานะคะ ก็จะฉีดสลับกันไปอย่างอาทิตย์นี้ ฉีดข้างซ้าย อาทิตย์หน้าก็จะฉีดข้างขวาค่ะ หลังจากที่เรานะคะรับยาเสร็จแล้ว คุณหมอเขาก็จะมีจดหมายนะคะ เป็นจดหมายนัดครั้งต่อไปค่ะ แล้วก็จะมีใบสั่งยาให้เราด้วยนะคะ เราก็จะต้องเอาใบสั่งยานี้ไปซื้อที่ร้านขายยาค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ เวลาที่บีไปร้านขายยา บีก็จะต้องเสียเงินนะคะ ค่ายาเวลาที่เขาคิดอะค่ะ เขาจะคิดเป็นราคาเดียวกันนะคะ อย่างยาสามตัวนะคะ ตัวหนึ่งก็ตกอยู่ที่เจ็ดยูโรนะคะ สามตัวก็เจ็ดคูณสามนะคะ ก็เท่ากับยี่สิบเอ็ดยูโร เขาจะไม่มีราคาที่แตกต่างกันไป คือไม่ว่าจะเป็นยาอะไรก็ช่างนะคะ คือเขาจะอยู่ใน step เดียวกันนะคะ เสีย เสียค่ายานะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ บีก็ไม่ได้เสียค่ายา เพราะว่าแฟนของบีนะคะ เขา Pension ค่ะ อายุครบ หกสิบห้า ปีนะคะ ทางรัฐบาลเหมือนกับว่าเขาก็จะช่วยลดรายจ่ายสำหรับคนที่อายุเยอะนะคะ ตอนนี้เวลาที่ไปที่ร้านขายยาก็คือว่าไม่ต้องเสียตังค์แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณของโรงพยาบาลค่ะ วันนี้ได้มานั่งข้างหน้าต่างนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่บีไปโรงพยาบาลใช่ไหมแฟนของบีเขาก็ไปซื้อขนมปังมานะคะ ซื้อมาเยอะเลยนะ
ระหว่างรอนะคะ แฟนบีก็ไป เอ่อทำธุระเกี่ยวกับภาษีรถนะคะ ไปต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าไปที่ร้านไหนนะคะ <laughs> ไปซื้อขนมปังปอนด์ใหญ่มานะคะหนึ่งปอนด์เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะให้แกหั่นไว้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าซื้อขนมปังปอนด์หนึ่งใช่ไหมเอ่อแล้วก็จะซื้ออันนี้อีกแปดชิ้นนะคะ มันแบบมันได้ราคาถูกอะ่ะ มันรวมกันนะคะ แล้วทีนี้เวลาที่เรานะคะ ซื้อขนมปังมาเยอะๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราจะเก็บยังไงให้มันกินได้นานๆใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาห่อใส่แรปพลาสติกแบบนี้นะคะ บีก็จะห่อให้มันแน่นเลยนะคะ ห่อห่อไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่ช่องฟิตนะคะ เวลาที่เราจะกินเราก็เอาออกมาเวฟนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะทำให้เรานะคะเออสะดวกในการแบบว่ากินด้วยแล้วก็ของของเราเนี่ยมันจะไม่เสียนะคะ เพราะว่าเป็นการถนอมอาหารค่ะ เขาก็จะทำแบบนี้ อันนี้บีก็จะห่อไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะให้แฟนนะคะ กินเป็นอาหารเช้ากับไข่ลวกเนาะแล้วก็มีเนยนะคะนี่ก็ตอนนี้ห่อเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้บีก็ไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นปกติในการที่ว่าเอ่อ ทุกสามอาทิตย์ใช่ไหมบีจะต้องไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ครั้งนี้นะคะบีก็รับผลของ ซี ที สแกนไปให้คุณหมอด้วยนะคะ คุณหมอเขาก็ตรวจดูอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็บอกว่า ไม่มีปัญหานะคะ ก็คือว่าบีจะต้องไปที่โรงพยาบาลอะไปรับยานะคะ การรับยาของบีก็จะฉีดเข้าที่ต้นขานะคะ แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานค่ะ พอไปถึงอย่างเงี้ยคุณหมอเขาก็จะตรวจ ตรวจเลือดเราก่อนเขาก็จะเอาเลือดเราไปเข้าห้องแลบนะคะ ว่าเลือดเราผลผลเลือดเราโอเคไหมพอผลเลือดเราโอเคนะคะ เราก็รอประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะมียานะคะ ที่เราจะต้องฉีดประจำ ยาอันเนี้ย ของ B นะคะเขาเรียก Antikörper นะคะ มันจะเป็นยาเป็นหลอดนะคะ ใช้ฉีดที่ต้นขาเวลาประมาณ สิบ นาที แต่ว่าทุกคนนะคะเขาจะให้ยาไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ให้เยอะ บางคนเขาให้หลายชั่วโมงนะคะ เป็นวันอย่างนี้ แล้วก็บางคนก็ให้เร็วอย่างบีอย่างเงี้ยค่ะ เร็วมากก็คือถ้าผลเลือดบีโอเค บีให้ยาแค่ สิบ นาที เพราะว่ามันเป็น syringe แล้วเราก็ฉีดเข้าที่ต้นขา เราก็จะฉีดสลับกันนะคะ เอ่ออาทิตย์นี้ข้างนี้อาทิตย์หน้าอ่า แล้วก็อีกสามอาทิตย์อีกข้างหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็จะฉีดสลับกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ของ B ก็จะเป็นทุกๆสามเดือนนะคะ B ก็จะต้องไปตรวจใหญ่ ก็วันนี้เอาผลเอ็กซเรย์ผล ที ซี ไปให้เขานะคะ เขาก็บอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาจะตรวจเช็คให้เรานะคะ ก็ทั้งหมดที่บีไปที่โรงพยาบาลนะคะ บีไม่ได้เสียเงินเนาะ เพราะว่าบีก็ใช้ Versicherung กับแฟนนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ ที่แบบไม่ได้เสียตังค์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเสียเงินนี่ราคาแบบค่อนข้างแพงนะคะ แพงมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ทั้งวันเลย อากาศที่บ้านบีก็ไม่ค่อยดีตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าข้างนอกนะมืดมากๆ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วอากาศมันก็จะเย็นแล้วก็ จะมืดเร็วค่ะ เวลาที่จะไปไหนอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าดูเนาะดู ดูเวลาดูอะไร เพราะว่ามืดมืดเร็วประมาณ สามสี่โมงนี่ก็แบบเริ่มจะมืดแล้ว พอห้าโมงนี่คือมืดเหมือนแบบสองทุ่มเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆบีก็เอาประสบการณ์ของบีมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตอาการป่วยแล้วก็ <laughs> ได้มาบอกเพื่อนๆด้วยว่า เก็บขนมปังยังไงค่ะ <laughs> เอาละจ้ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.